โอ้พี่ตังไม่รู้กิจแหละ โอ้ก็สวัสดีครับโอ้วิ่งเหนื่อยแล้วเหรอลูก โอ้ก็วิ่งเหนื่อยมากๆโอ้ก็มากินน้ำแล้วโอ้ก็จะมานอนเลยอ่ะโอ้ไม่สนใจกับใครเลยเหรอลูก พาไปชมวิวน้ำหน่อย เร็วลุกขึ้น ไม่ไหวละ โอ้ก็ไปชมแล้วก็ไม่ไปถ่ายโอ้เหรอโอ้ ก็ตอนนั้นมันไม่ว่างเหรอโอ้เหรอโอ้ไป ไป ไปลุกหน่อย เฮ็ดตาหยืดหลาย นะพี่ตังเนาะ พี่ตังกับว่าลงเลยอะว่าพี่ตังนี่กับว่าลงจากที่นอนจักเทื่อแล้วโอ้ย นอนสูงเกินไปแล้วเนาะคนนี้นี่คนนี้นี่นี่ไหนดูหน้าดิ โอ้ยเป็นแผลน่ะชอบเข้าไปนอนใต้ท้องรถ เดี๋ยวจะถอยรถออกก็ไม่ให้นอนเลยนะคราวนี้นี่เข้าใจไหม อย่าเข้าไปบอกว่าอย่าเข้าไปตอนออกมันยาก ปึ๊กคักเนาะตัง พี่อ้วนไปไหนแล้ววะ พี่อ้วนไปไหนแล้ววะ
บ่ลงแล้วบัดนี้
ขี้ข้านลงตัวน่ะ มันเป็นองค์หญิงเพิ่นมาลงจากตำหนัก เฮ้ยมีอะไรอ่ะ เห็นจะมีอะไรเลย พี่ห่างก็ยังเห็นมา ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ยอีกระปูนั่นน่ะมันจะหนีบปากหนูนะลูก <laughs> เอาปูปูน่ะเขาจะหนีบปากนั่นน่ะ โอ้ยได้ของเล่นแล้วคนนี้เอาดิ หนีบปากเอาโปลูน้ำเด้อ พาไปดูน้ำหน่อยเร็วๆ <laughs> พี่โอมันจะหนีบหนวดนะลูกน่ะเขามีอาวุธนะจะบอก <laughs> ไปดีกว่าละโอ้ เดี๋ยวปูจะหนีบเดี๋ยวให้เขาออกไปข้างนอกก่อนลูก ไปแล้ว เดี๋ยวไปเล่นนะถ้าหนีบปากนี่ไม่รู้เรื่องเลยเด้อแม่ออกให้เด้อ ไม่ดิกนะ ไม่ดิกพาไปชมวิวหน่อยได้ไหม ดิกก็ดิ ดิกก็ไม่อยากไปดิกก็จะไปถ่าย กับตาตาล่ะ อะไรลูก อะไรตัวอะไรมั้ง ไปดูน้ำปะปะแว่นปะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูน้ำข้างหลังบ้านนะครับ วันนี้น้ำขึ้นอีก1 เส้น เมื่อวานขึ้น4 เซนวันนี้ขึ้น1 เซน โอ้ยข้างหลังบ้านก็กำลังจะรกเลย โอ้มะละกอต้นนี้ สุดยอดจริงๆเลย โอ้ยลมมาแล้ว ลมเย็นแล้วนะครับที่อุบลนะครับอุ้ยน้ำไหลเร็วอยู่ พรุ่งนี้น่าจะเริ่มลดลงแล้วนะครับ เนี่ย ข้างหลังบ้านเหลืออีกประมาณ1 เมตรนะครับ โอ้วิวสวยมากเลยวันนี้ ปีนี้ไม่น่าจะท่วมบ้านนะครับแต่ว่าท่วมถนนเดี๋ยวจะพา ดูถนนว่ามันท่วมถึงไหนนะครับตอนไปทำงานนะครับ โอ้วิวสวยๆแต่ว่าน้ำเนี่ย อุ้ยน้ำไหลแรงกว่าทุกวัน หรือเปล่า พรุ่งนี้น้ำน่าจะลดแล้ว โอ้แว่นแว่น แว่นแว่น แว่นแว่น พากันเล่น พากันเล่นกับปูปูปู ข้างหลังบ้านรกมาก ปีนี้ไม่ได้อพยพนะครับเด็กน้อย ปีนี้เด็กน้อยไม่ได้อพยพนะครับ อาแว่นแว่น อาแว่นแว่น อาแว่นแว่นน่ะ โอ้ ถ้าได้ออกมาแล้วก็ไม่อยากออกมาอีกนะน่ะ มาเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ส่วนแม่ดีก็จะไปนั่งรอตาตา อาแว่นแว่นอาแว่นแว่นนะ อาแว่นแว่น น้องไปไหนอะลูก อ่านดูอะไรอีก กระเพื่อบกระเพื่อบมาเชียว ดูอะไรลูก อ๋อเพื่อนเหรอโอ้อันนี้พ่อพี่โอ คนนี้ พ่อพี่โอนะครับนี่ พ่อพี่โอ หลังอานเหมือนกันนะครับแต่อานไม่เยอะ ส่วนโอเนี่ย คือหลังอานไปเลย <laughs> เพื่อนมาเหรอลูกโอ้ยเพื่อนที่ไหนอะพ่อหนูเลยนั่น ฮะ โอ้ยทำไมเก่ากลางถนนแท้ หลบรถหน่อยพ่อคุณ เอาแม่ดีกรี มดนั่นลูก มดกัดปากเด้อนั่นเด้อ มักอ้วนไปไหน กินอะไรอ่ะ ได้กินอะไรอ่ะตาตาทิ้งอะไรมาให้กิน ฮะมาริโอมาริโอ มาริโอไม่ได้อาบน้ำอาทิตย์หนึ่งแล้วป๊าป๊าเพิ่งกลับมาจากชลบุรีนะครับ ป๊าไปชลบุรีมาก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลยเฮ้ยกินอะไร ไม่ได้ ได้อะไรมาน่ะ ทำไมสะบัดแรงขนาดนั้นนะ กินไปมั่วเด้อลูกเด้อ นี่แกไม่ได้กินก้อนหินนังหน้าป๊าป๊าเนี่ย โอ้ก็จะไปดูปูอ่ะปูอยู่ไหน อีตาปูใช่หรออีตาปู ปูมันไปแล้ว บอกว่าให้ไหน ไม่มี บอกว่าให้พาป๊าป๊าไปดูน้ำหน่อยอ่ะพาพี่ๆไปดูน้ำหน่อยไปเร็ว ไปนั่งตากอากาศเย็นๆนะ เมื่อเช้าโอตื่นขึ้นมานึกว่าหายไปไหนนะครับ ไปนั่งตากอากาศหลังบ้าน อุ้ยป้าไม่ได้ล้างรถหลายวันตายแล้ว เหลืองหมดแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เป็นรอยแน่ๆเลย หาอะไรอ่ะ เนี่ยนะฮะเบิ่งหมูเบิ่งปูเบิ่งปลา <laughs> หมูกับเบิ่งเจ้าของนี่เป็นอย่างนี้หมูนี่อ้วนๆนี่ ทำหมันมาแล้วอ้วนเชีย โอ้ยอันนั้นก็จะไปยืนดูแต่ตรงนั้นบอกว่าให้พาไปดูน้ำก็ไม่พาไปโอ้ เดี๋ยวจะพาไปดู ทางเข้าบ้านนะคะว่าน้ำถึงขนาดไหน ไม่น่าจะได้ขนของนะคะ ปีนี้น้ำเริ่มลดลงแล้ว วันก่อนตกใจอยู่น้ำขึ้น15 เซนนะครับ วันนี้น้ำเหลือขึ้นทีละน้อยแล้ว น่าจะอยู่ตัวละ อุ้ยทรงตัวละ ยุงเยอะจังเลย โหพากันเลี้ยงหนากระดานไปใส่ลูก พากันต่อแถวกันไปใส่แบบนี้ รอตาตาเหรอ เดี๋ยวตาตาก็มา โอ้ นั่งหน้าหล่อเชียวพี่ตังไม่ลงมากับเพื่อนนะ อุ้ยทำไมหล่ออย่างนี้ล่ะโอ โอก็หล่อที่สุดเลยล่ะโอ หาอะไรไม่ดิก อุ้ยกล้วยออกเครือแล้ว ไม่ได้หาอะไรอ่ะเว้ย ไม่ได้หาอย่างเงี้ยมาเห่าไม่เห็นมัน ไม่สนใจไม่ได้ค่ะเว้ย ขั้นเขียว อะไรลูก เลี้ยงหมาได้หมูเลี้ยงหมูได้หมาเลี้ยงหมาได้หมู เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว ต่อด้วย น้ำท่วมถนนนะครับ เนี่ย ทางเข้าบ้านเป็นไงเนี่ย โอ้ยมันน้ำลงตัวนั่น น้ำมันลงตัว มันขึ้นโนนเยอะกว่าเดิมอีก นี่มันน้ำมันลงเห็นไหม ว่าน้ำลงลงนิดนึง อยากแล้วนะ ทางนี้มันก็ลงไปแล้ว